คำว่า บุคคลย่อมไม่สมาทานกุศลธรรมและอกุศลธรรม แม้ต่อจากลำดับแห่งวิญญาณห้าคือ บุคคลย่อมไม่สมาทานกุศลธรรมและอกุศลธรรม แม้ด้วยมโนธาตุต่อจากลำดับแห่งวิญญาณห้า คำว่า บุคคลไม่เข้าสมาบัติ ไม่ออกสมาบัติ ด้วยวิญญาณห้าคือ บุคคลย่อมไม่เข้าสมาบัติ มิได้ออกจากสมาบัติด้วยวิญญาณห้า คำว่า บุคคลไม่เข้าสมาบัติ ไม่ออกจากสมาบัติ แม้ต่อจากลำดับแห่งวิญญาณห้าคือ บุคคลย่อมไม่เข้าสมาบัติ มิได้ออกสมาบัติ แม้ด้วยมโนธาตุต่อจากลำดับแห่งวิญญาณห้า คำว่า บุคคลย่อมไม่จุติ ไม่อุบัติ ด้วยวิญญาณห้าคือ บุคคลย่อมไม่จุติ ไม่อุบัติ ด้วยวิญญาณห้า คำว่า บุคคลย่อมไม่จุติ ไม่อุบัติ แม้ต่อจากลำดับแห่งวิญญาณห้าคือ บุคคลย่อมไม่จุติ ไม่อุบัติ แม้ด้วยมโนธาตุต่อจากลำดับแห่งวิญญาณห้า คำว่า บุคคลย่อมไม่หลับ ไม่ตื่น ไม่ฝัน ด้วยวิญญาณห้า คือ บุคคลมิได้หลับ มิได้ตื่น มิได้ฝันด้วยวิญญาณห้า คำว่า บุคคลย่อมไม่หลับ ไม่ตื่น ไม่ฝัน แม้ต่อจากลำดับแห่งวิญญาณห้าคือ บุคคลย่อมไม่หลับ ไม่ตื่น ไม่ฝัน แม้ด้วยมโนธาตุต่อจากลำดับแห่งวิญญาณห้า ความรู้เรื่องวิญญาณห้าดังกล่าวมานี้ชื่อว่า ปัญญาเป็นเครื่องแสดงเรื่องของวิญญาณห้าตามความเป็นจริง ญาณวัตถุหมวดละหนึ่ง ย่อมมีด้วยประการฉะนี้